สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีแล้ว ในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยที่ 11 เรื่องนานาอาชีพใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นเกมสนุกๆกันดีกว่าค่ะ อยากเล่นไหมคะเด็กๆ เกมนี้มีชื่อว่าเกมทายสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับอาชีพต่างๆนะคะ โดยเกมนี้จะมีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ และจะมีการจับเวลาทั้งหมด 10 วินาทีด้วย ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยค่ะ
ข้อที่ 1 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพคือข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเคียวเกี่ยวข้าวค่ะ ข้อที่ 2 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพคือข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะรถตำรวจ ข้อที่ 3 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพคือข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะรถถัง ข้อที่ 4 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพคือข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะเสียม ข้อที่ 5 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพคือข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะกระดาน ข้อที่ 6 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพคือข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เครื่องบิน ข้อที่ 7 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพคือข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ เข็มฉีดยา ข้อที่ 8 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพคือข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ เป็นกล่องพัสดุ ข้อที่ 9 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพคือข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะรถดับเพลิง ข้อที่ 10 สิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในภาพคือข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะกระทะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกใช่ไหมคะ ถ้าใครตอบถูกทั้ง 10 ข้อได้เลยนะคะ แสดงว่าเด็กๆเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพของอาชีพต่างๆแล้วนั่นเองค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอาชีพในฝันกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ รักเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ